บทที่สิบสี่เอวามีสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสุวิหารติกปีระวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเคณสติปัจจามติหิพิคุสเตหิสเปหิวารันเตหิทัศหิเจโลกธาตุหิเตยพุยนาสนิปติตาหุนติพระควนตังทัศน์ยิปิคุสังขจัตตาโคจตุนังสุตวาสกายินานังเอวนางเอตัทั้หัวศอายะโคพระควาสเกสุวิหารติกปีระวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเค นาสัตยทิงปัจจมภ์เตหิพิภุสเตหิสเปเหวะอรันเตหิทัสหิจัลโลธาตุหิเทวตาเอภูเยนะสนิปติตาหงติภะขวันตังทัสนายะาตพิภูสังคดะยันนุนัปยามปิยินาภควาเตนุปัสสังกามยามติอุปัสสังกมิตวะภควาโตสันติเกีปิกะปจิกกะคาถาปเสยยามติตาโขตาเทวตาเศยธาปินามะภราวปุริโสสมัชชิตังวาภาหังวาดภาษาเลยยะสารี 菩萨ที่ตังวพาหังสมรติเฉยยะเอวะเมวะสุธาเวสุสุธาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภะขวัโตปุรตัวปัสระหังสุอัตตโคตาเทวตาภะขวัตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตตะสุเอกามันตังทิฏฐาโคเอกาเทวตาภะขวัโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยรปวัตินัสมิงเทวกายาสมะคตาขะตัมหิอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะปะระ อัปปาริอปาราชิตาสังขันติทถกควะปาราเทวตาภควาโตสันติกอิมังคตังอาภาษิตระพิกบุรุษมาทะหังสุจิตังอัตโนตุชูกังอุชูกะมะกังสุสารัตถีวันเนตานิแะหิตวาอินทรียานิระขันติปันติตาติทักควะปาราเทวตาภควาโตสันติกอิมังคตังอภาชีจิตว่าขีลันจิตว่าปลีขังอินทะาคิโล โอหัจะเมชาจเตจรันตีส nah oh, ah ุทาวิบาลาจักขุมตาสุทันสุตุนาคาตีเอตากปาราเทวตาปควะตสันบิเกมังคตังอภัสิกภัสสิกเยเกจีพุทธังสันนังคตาเสนาเตคามิสันติอปยาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูรรนสันติติมตากูปะควะ พิกขูอมันเตสิปีภูเยนะพิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาเยสนิปติตาโหติงตถาคตังสัจจะนิยะพิกขูสังขจายปิเตพิกขเวอหีสุงอติตามันทานังอรันโตสมาสพุทธาเตสัมปิปะขวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอหีสุงสยทธาปิยมัมหังเอตระหิเยปิเตพิกขเวพวิสันติอนาคตะปัตนะทาคะ มัททานังอรหันโตสมาสพุทาเตสัมปิปะวันตานางเอตปรมเยวเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยธาปีไมหังเอตระหิอจิกิตสามีพิกเวเทวกายานางนามามิเกติจิสามีพิกเวเทวกายานางนามามิเทยิสามีพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาทะสาธุกังมณนาสิกโรทะภาสิสามีติเอบัมพันเตติโคพิกเว พระกวาตโตปัจจโสสุงพระกวาเอตัทโวจะสีโลกัมมนุษย์กัสสามิยะถาภูมาทัตตสิตาเยสิตาคิริคภพรังปังหิธิตัตตาสมาหิตาปูถูสีหาวาลานลีนานโลหามัง สาภิสัมพุนโนทัตมานาสาสุทธาวิปัสสนะมะลาวินาพิญโยปัจาวัสเตยตวาวนนณีกปิลวัตเวตโตอมันติยิสัทธาสาวกเกศรเนรลเตเทวะกายาพินกันตาเตวิชานาถิขโบเตจะอัตตปมักรกุลสุตบาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัสสาทัาสนัปีเกสตามัททัุงสหัสสังอัตอฐาหัสัตตรังจตตริง สตังเอกสหัสานังอมนุสานนามัตรทักสูงเอตอภปเกนะอภปเกณันตมัตรทักษงทิสาสภาคุก้าหงตัดจัสพังอภิณญาจวิกิตวานาจักุมาตโตอมตะยิสตาสาวกิสเรนีรเตเทวะกายาพิงกตตาเตวิชนะทะบิขบูรีวหังกิตายสามมิขีราหิอนุปปสโสดสตัสตตะสหัสสาวะยาขาภูมากับปิลวัถวะอิู่ที่มันโตยิติมันโตวันะมันโตยิสัสสโนมุตตะมนาพิกามุพิการนางสิมติงวนัง จะสาหัสสาเหมะมุตายะขานานัตเตวันนิโนที่มันโตชิติมันโทวนะมันโตยัสสัชิโนมัทมนารพิกมุงพิกุณังสิมติงมณังชาตาคีลาติสหัสสายะขานานัตเตวันนิโนที่มันโตชิติมันโทวนะมันโตยัสสัชิโนมัทมนารพิกมุงพิกุณังสิมติงมณังกิตจีเตโสละสาสหัสสายะขานานัตเตวันนิโนอิที่มันโตชิติมันโทวนะมันโตยัสสัชิโนมัทมนารพิกมุงพิกุณังสิมติงมณังเวสสามิตาปัจจสตายะขานานัตเตวันนิโนอิที่มันโตชิติมันโธวัน กุมภิโรราชาคายโกเวปุตลัสสัตรูในเวสนางพินยานางอธิปติพินโยนางสหัตตหัสสังแตขานางปุปายิรุปัสสาสติภุมพิโรราชาคายโกโสปคัสิมติงมนังมุปุริมัตจ่าทิสังราชาทัาตารถท่าตารัตโธปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหารชายาสัจสิโสปุตตปิตตสาพระโวธนนามามาภรา อิทธิมันโตชิติมันโทวันะมันโตยสสสิโนมุทมนายพิกมุงพิกคุณนางสิมิติงวันังทักขินัจจายสังราชาวิรุปโตวิรุปโหตัดภาษสติกุมพนังที่ปติมาราชายสสสิโสปุตตปีตัสสะพะโบอินทนามาพลาะอิทธิมันโตชิติมันโทวันะมันโตยสสสิโนมุทมนายพิกมุงพิกคุณนางสิมิติงวันัง ปัจชิมัตจาริสังราชาวิรูปโคปัสสาสีนาคะนังธิปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามาภลายทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยัสสาสีโนมุทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติงมนังอุตรราชจาริสังราชากุเวโรตัสปัสสาสีนาคานังธิปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามาภลายทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยัสสาสีโนมุทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติงมนังปุริมัติสัง ท่าตารัฐโธตักขินีนัวิรูหโกปัชิเมนัวิรูปโคกูวิรุตราชิสังจัตตโรจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอันทั้สุวณีกะปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสทากะมายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิทูโทสหันจันทามโนกมัสตโตจะนิมุนนิมันทุกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทออปมัตจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตสีโนจะันทพนรโรราชาสนโยโพ อาคูปัจจตศิโคตีวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชานโนคันทัพพาสหราชพิโมทมนาพิกกมงพิุนังสิมิติวณังอาถาคูนาสภพานาคาเวสลาสันตาชกากัมพระรัตตาราอาคูปยาคาสหญาติพิกยามุนาทตารัฐาจาะอาคูนาคายาสสินุเอราวโนมหานาคสุภคาสิมิติวณังเจนาคาราชราเชสหาสหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทิจักู วิหายาสาเตวณะมชัปปันตางจิตราสุปนตอิติเสสนามังอภยันตธานาขราชานามัสิสุปนาโตหิมะมะกสีพุทโธสันหาหิวาจหิอุปหายันตรานาคาสุปนัสนะนังมะกังสุภตังชิตาวิวาชิระหัตถินาสุสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเศโตอิทิมโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมะอสุรานา ธานะเวขาสาเวปฏิจิติสุจิติจามหาราโชาวณินามมจีสหาสาตัตจ,จาลิปุตตาน,นัางสเพเวโรจนามกาส,สันในหิตวาผลินเสนนางราหุพัทธมุป,ปาขมุงสมยโยธานิพันติภิกขุนังเสมติงวนางโอปาจเทบาปิวีจเทโชวายโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทบาสูโมจ ยะสสาสหามีตากรณาเกจิกาอาคูเทวายะสัชนุธาเศเษฐีทศธาตยาสเปนันติวันิโนอิทิมนโวชิติมุนโทวนาตันโิยิสัชนุโมธมนารพิคมุพิคนังสิมติงวนังเวทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะวุเทยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามคูปริกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปริกิตานักขันตานิบริกิตาตว่าอาคูมนทละวะราหะกาสวะสูนังวาสโวเศตทโสุปัสติมติงโส สกุปาฆาปุรินทศโททศเสติทศสากยาสเพนนะนัตเตวะนิโนที่มันโตชิติมันโทวันละมันโตยศสิโนมัทมนาพิกรมพิคนาสิมิติมันังท้าคูสาภูเทวาชลามคิสิภาริวะอริทากาจารโรชาจะอุมาบุพนิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตราจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะนีสิโนทศเติทศสากยาสเพนนะนัตเตวะนิโนที่มันโตชิติมันโทวันละมันโตยศศิโนมัทมนาพิกรมพิคนาสิมิติมันัง สมานามหาสมานามนุษสามนุสุตมาทักขิตขิตาปทุสิกาอาคูมโนปทุสิกาอาคูระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปาคาอาคูเทวายาสัตสินโนเสรษฐัาติกายาสเพนนัตตตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสัตสินโนโมทมนาพิกโมงพิคนังสิมิติงมนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหะโอทาปคไคหาปะโมคขาอคูเทวาวิจักขนาสัทธมมัตราหราคชามิสกาจายัสัตสินโน ธนายังอาคาปุชโนโยทิสาอภิวัสติทัศเตตทัศกายาสเพนนัติวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนาบันโตยัสสินโนมุทามนายพิกมุงมิคุณังสิมุติงมนังเคมิตาสุตายามากันทกาจายาสสินโนลัมพติลามะเสถาโชตินามาจัอาสวะนิปมานารตีโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัศเตตทัศกายาสเพนนัติวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนาบันโตยัสสินโนมุทามนายพิกมุงมิคุณังสิมุติงมนัง สถิตเทเตเตเตวนิกายาสเพนะนนตเตวนิโนโนามันมเยนะอาคัตชุงเยจันเยสาธิสาสหะประวุฒชาติมัขีลังโคตะภูขติน,นะมะนาสวังทักขีโมขะตรังนาคังจันทะวะาสิตาติกังสุพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสุนกะ สันนังกุมารโอติโสจ่าโสปคัสิมิติมนังสหัสพรหมะโรกานังมหาพรหมะพิติทติอุปปันโนชตินมันโตพิสมากโยยะสิโสทศสิทธอิสราอาคูปจิกาวะสวัตติโนปเตสัจมะชัตโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสเพยพินกันเตสินเตเทวิสุภมเกมาราเสนาพินกามิปัจัะหันปัตตัสปัสสะกัน สัศมันธิยังเอทะคันหัทะพันทะทราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรธะโมมาโวมุตจิตทะโกจินังอิติทัตทะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกตวาเทระบังยะถาประวุตสโกมีโคธนะเยนโตสวิชุโกตัดทาโสปุต ปจจุธาวัตติสังคุทโทอาศยังวเสตตะจัสพังอภินยายะบ่าวกิตวานะจะคุมาตตัวมันติสตาสาเุเกศรานิรเตมารเสนาพินกันตาเตวิชานาถพิกระบเตจะอตาปมกกรุงสุตวาพุทธศาสสนังวีระวีตราเคหีปกามุงเนสังโลมินปิีจจุรงสเพวิชิตตสังฆามาพยาติตายัสสิโนโมทิสาภูเตหิสกัสละวกาเตชเีสุตาติ